ขึ้นลิฟต์มาถึงชั้นห้านะครับแล้วก็ซื้อตั๋วแล้วก็เดินขึ้นมา ชั้นหกแล้วก็ชั้นเจ็ดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นพวกงูนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ครับงู เป็นงูหลามเผือกนะครับ ซื้อตั๋วในราคาแปดสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นเด็กก็ห้าสิบบาทนะครับ ผู้ใหญ่แปดสิบบาทเด็กห้าสิบนะครับ สวนสัตว์เปิดสิบโมงนะครับ ส่วนห้างเปิดสิบเอ็ดโมงนะครับ วันนี้มาช่วงประมาณสิบโมงนะครับ มารอตั้งแต่เก้าโมงนะครับคิดว่าเปิดแล้วนะครับ มาโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกนกแก้วนะครับ นกแก้วก็จะมีหลายสายพันธุ์เหมือนกัน สายตาก็จะไม่ค่อยมองหนังสือไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เริ่มสายตาสั้นละ นี่ครับ นกคอกคาเทล ก็เหมือนกันนะครับนกตรงนี้ก็นกแก้วครีนชีสคอนัว มีหลายสายพันธุ์เลยนกแก้ว นกแก้วโนรี อันนี้จะเล็กหน่อยนะครับ มีสีเขียวสีแดงสีส้มนะครับ หลายสีเลย นกแก้ว Blue and Gold Macaw อ่านยากนิดนึงนะครับ แต่ก่อนนี้สัตว์เยอะกว่านี้นะครับผมรู้สึกว่าสัตว์น้อยลงนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เขาอยู่ข้างในลึกๆเลย ตัวนี้ก็นกแก้วตัวเล็กนิดเดียวเอง เข้ามาด้านบนชั้นเจ็ดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก แกะพวกแพะนะครับ อันนี้แพะนะครับเนี่ย โซนนี้นะครับ ฝั่งทางด้านนู้นก็จะเป็นพวกน้ำตกนะครับเขาทำเป็นน้ำตกนะครับ หลายตัวเลยนะครับ บางตัวก็ปล่อยไว้นะครับตัวเล็กๆนะครับ นกฟลามิงโก้ก็มีนะครับนี่มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะครับห้าตัว นกฟลามิงโก้ก็มี ฝั่งนี้ก็แพะเหมือนกัน ไม่ได้มา นานแล้วนะครับประมาณเกือบสิบปีแล้ว เป็นสวนสัตว์ในตำนานนะครับ โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกลิงนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นสายพันธุ์อะไร ป้ายไม่บอกนะครับ อันนี้ก็ลิงลิงสีขาว พยายามหาดูป้ายนะครับไม่มีชื่อบอกนะครับตรงนี้ก็ลบแล้วนะครับเนี่ย ตัวหนังสือมองไม่ค่อยเห็นแล้ว ลิงลิงวอก ชื่อไทยลิงวอกนะครับ น่าจะโซนนี้ก็จะเป็นพวกลิงวอกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะน่าน่าจะเป็นลิงวอกเหมือนกัน ลิงวอกสีขาวนะครับ เด็กๆชอบนะครับเนี่ย เด็กๆก็มา กันเยอะเลยวันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวหาดูป้ายดูก่อน เป็นเหมือนแพะนะครับนี่ ป้ายไม่มีเลยครับเนี่ยอันนี้ก็ลิงวอกนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปซื้ออาหารมาให้นะครับ เขาน่าจะชอบกินพวกกล้วยพวกอะไรพวกนี้ เดี๋ยวมองหาก่อนมองหาไม่ค่อยเห็นนะครับ เขาแอบอยู่นะครับเนาะอันนั้นก็ลิงวอกนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนลิงนะครับ ลิงเยอะมากเลยครับมีแต่ลิงวอกนะครับเนี่ย เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาอยู่ ลิงวอกสีขาว ตัวนี้ไม่แน่ใจตัวอะไร เดี๋ยวอ่านป้ายดูก่อน อ๋อเห็นชื่อแล้วครับ รัดเฟสเลเมอร์นะครับมาจาก มาดากัสการ์นะครับน่าจะเป็นหมู่เกาะนะครับ น่าจะมาจากหมู่เกาะมาดากัสการ์นะครับ อันนี้เป็นพังพรนะครับเนี่ย ที่ต่อสู้กับงูเห่านะครับเนี่ยแหละ เก่งมากนะครับตัวนี้ เร็วนะครับเนี่ย ขนาดงูเห่ายังกลัวเลย นี่แหละพังพรนะครับ อืมอันนี้กิ้งก่ายักษ์นะครับ เดี๋ยวหาชื่อดูก่อน ป้ายชื่อหายนะครับไม่มี กิ้งก่ายักษ์นะครับ ชื่อแบบเป็นทางการไม่รู้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นกิ้งก่ายักษ์เหมือนกัน อ๋อตัวนี้ ตัวเงินตัวทอง ตัวใหญ่เลยครับเนี่ย แถวสวนลุมมาเยอะนะครับ ตรงนี้อะไรกระต่ายตรงนี้กระต่ายนะครับเนี่ย กระต่ายสีเทา มาฝั่งนี้ก็จะเป็น เต่านะครับเต่าใหญ่นะครับ เห็นอยู่สองตัวนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็เต่าเหมือนกัน เต่าก็มีหลายสายพันธุ์เหมือนกันครับเต่า เต่าหกดำนะครับ ฝั่งนี้เป็นเต่าหกดำ ฝั่งนี้น่าจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เต่าซูคาต้า เป็นเต่าซูคาต้านะครับตรงนี้ ใหญ่เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเม่นแอฟริกานะครับ เนี่ย สีขาวเลยนะครับ ตัวใหญ่มากเลย นี่เม่นใหญ่ แผงคอยาว มาจากสิงคโปร์นะตรงนี้ คงตรงนี้ว่างนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีสัตว์นะครับ เดี๋ยวต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าอาจจะนอนอยู่ข้างบน นี่ครับตัวอะไรดำๆไม่รู้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ อ๋อฝั่งนี้กิ้งก่าเหมือนกัน อีอีกัวน่านะครับนี่ นี่ชื่อเป็นทางการของเขาอีกัวน่า สีแดงนะครับ สีแดงส้มๆนะครับ อืมของนี้งู เป็นงูหลามนะครับเนี่ย มีทั้ง สีดำแล้วก็สีขาวนะครับ เป็น สีเผือกนะครับ นี่ครับงูหลามนะครับ เป็นขาวออกเผือกๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องหมูนะครับ นอนสบายใจแล้วอิ่มแล้ว น้องหมูอุดอุด มีอยู่สองตัวนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีน้องม้าตัวเล็กนะครับ น่าจะเป็นม้าม้าแคะนะครับ ม้าแคะมีอยู่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูคิงคองนะครับมีอยู่ตัวเดียวนะครับคิงคองนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนน้ำตกนะครับ มาซื้ออาหารก็มาซื้อฝั่งนี้นะครับ มัดละสามสิบบาทนะครับ ซื้อพวกถั่วหรือพวกผักบุ้งนี่ครับเนี่ย เป็นอาหารสัตว์มีกล้วยอะไรก็มี ตรงนี้ก็จะเป็นพวกชะนีนะครับเนี่ยลิงชะนี นอนอยู่สบายใจเลย เป็นอุราอุตังนะครับเนี่ย บรรยากาศดีก็เลยนอนเลย ลิงอุราอุตังนะครับเนี่ย นี่ กอริลลา นี่นะครับคิงคองนะครับกอริลลา อยู่แถวแอฟริกาตะวันตกนะครับ อยู่ด้านในอยู่ครับนะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะออกมานะครับ ไปเนาะไปอยู่ข้างข้างในอยู่นะครับ สมัยก่อนนี่มีหลายตัวนะครับผมจำได้มาตอนนั้น น่าจะประมาณ สามตัวนะครับ ตอนนี้เห็นอยู่ตัวตัวเดียวนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวเล็กนะครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ตัวตัวสมัยนั้นนะตัวใหญ่กว่านี้นะครับ ตรงนี้ก็ลิงวอกนะครับเนี่ย กำลังซนเลยนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็อุราอุตังนะครับ เมื่อกี้ยังนอนนะครับมาเล่นแล้วตอนนี้ เรดเตกูนะครับ เป็นเหมือนหนูนะครับ หนูชนิดหนึ่งนะครับเนี่ย น่ารักเลยครับเนี่ย สวนจตุจักรมีเยอะนะครับเนี่ย เขาก็ชอบกินพวกถั่วพวกอะไรพวกนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีเลยครับฝั่งนี้ไม่มี ฝั่งนี้ก็เป็น พังพรนะมาดูแล้วรอบหนึ่ง อันนี้เป็นกระรอกนะครับ กระรอกสามสีนะครับเนี่ย มีสีดำสีขาวสีส้มนะครับ สีส้มนี่ออกแดงนะไม่แน่ใจว่าเป็นสีแดงหรือเปล่า นี่ครับสามสี ก็น่าจะเป็นดำขาวแดงนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูคิงคองอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนจะกลับนะครับ เพราะว่าสวนสัตว์ก็ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นะครับอยู่ข้างในนะครับ รู้สึกจะออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับออกมาแล้วเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยครับ น่าจะเป็นตัวเมียนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นตัวผู้นี่ ท้องน่าจะสีดำนะครับ อันนี้ท้องออกสีขาวๆนะครับน่าจะเป็นตัวเมีย เป็นตัวผู้นี่ตัวใหญ่กว่านี้นะครับ สงสัยน่าจะเหงานะครับมีอยู่ตัวเดียวด้วยเนี่ย อยากคงคงคงอยากจะมีเพื่อนนะครับ กำลังนั่งคิดอยู่ครับเนี่ย เขาบอกอยากได้เพื่อนอยากได้เพื่อนครับ มีเพื่อนมาไหมมีเพื่อนมาไหมครับผมนี้ คงจะเหงานะครับ นอนละ นอนสบายใจเลยทีนี้ คงใหญ่มากครับเนี่ยเดินก็ มีที่เดินแบบกว้างเลย แต่เสียงเดียวอยู่ตัวเดียวนะครับ ถ้าอยู่เป็นคู่นี่จะมีความสุขกว่านี้นะผมว่า เด็กๆก็ชอบนะครับ สายกว่านี้น่าจะคนเยอะนะครับ เพราะตอนนี้ก็ประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ก็จะเดินกลับแล้วนะครับ เพราะว่า สวนสัตว์ก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องประวิทย์ ONTOUR ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ